คำสาปของพระเจ้าสุริยวรมัน ผู้ใดทรยศจะไม่มีวันชนะ นี่คือคำสาปของพระเจ้าสุริยวรมันที่ยังเฝ้าไล่ล่าคนทรยศจนถึงทุกวันนี้ ครั้งหนึ่งในดินแดนที่ปกคลุมด้วยผืนป่าและหินศักดิ์สิทธิ์ แผ่นดินขอมรุ่งเรืองเหนือใครในสุวรรณภูมิ ภายใต้ผู้ปกครองที่มีพระนามว่าพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่ง กษัตริย์ผู้รวมอาณาจักรและสถาปนาอำนาจสูงสุดเหนือทั้งเขมรลาวและอีสานใต้ในสยาม พระองค์ไม่ได้เพียงสร้างปราสาทแต่ได้สร้างศรัทธา ไม่ได้เพียงสร้างระเบียบบ้านเมืองแต่ได้วางคำสาปไว้กับแผ่นดิน เมื่อพระองค์ทอดพระเนตรเห็นความโลภที่ซ่อนอยู่ในหัวใจของผู้คน พระองค์จึงจารึกถ้อยคำลงบนศิลาที่ซ่อนอยู่ใต้ปราสาทว่า ผู้ใดที่ทรยศต่อเรา ผู้นั้นจักถูกทำลาย ชนรุ่นหลังจะตกอยู่ใต้เผด็จการ จะไม่มีวันมีปัญญา หากแม้นมีปัญญาแต่จะใช้มันเพื่อฆ่ากันเอง แผ่นดินจะแตกเป็นเสี่ยงเหมือนหินที่ถูกฟ้าผ่า ลูกหลานเกิดมาไร้เกียรติ ไร้ศักดิ์ศรี ไร้อนาคต และจะถูกรุกรานซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนวันหนึ่งเลือดจะล้นทุ่ง และเงาของเราจะกลับมาเฝ้ามองจากใต้พื้นดิน หลายร้อยปีต่อมาชายสามัญชนธรรมดาไร้ซึ่งเชื้อสายที่เกิดจากชนชั้นล่าง ผู้ปลูกแตงอยู่ชายเมืองพระนคร ได้ก่อกบฏขึ้นล้มราชวงศ์ขอมขึ้นครองบัลลังก์ในนามพระองค์ชัย เขาสังหารเชื้อพระวงศ์ทำลายวัดเข็นฆ่าผู้ภักดีต่อราชวงศ์จนอาณาจักรถูกเผาเป็นเถ้าถ่าน และในนาทีนั้นที่เลือดกษัตริย์หลั่งหยดลงดินคำสาปก็เริ่มกร่นกลายเงาของหายนะเริ่มรินไหล แผ่นดินสะท้านเสียงโบราณกระซิบว่าอาณาจักรนี้จะไม่มีวันสงบสุขอีกต่อไป